สวัสดีเช้าวันที่ 12 มกรานะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต การทำข้าวนาปรังนะครับ ที่เราได้ทดลองปลูกข้าวเหนียวดำลืมผัวนะครับ วันนี้เราก็ พามาดูนะครับว่าข้าวงอกแล้วหรือยัง เดี๋ยวเราให้ชมนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มงอกแล้วนะครับนี่ พอมองเห็นเนาะครับนี่ ข้าวเริ่มงอกกันแล้วครับ เริ่มงอกแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราก็คงจะได้น้ำนะครับ ได้เอาน้ำลง ตอนนี้ก็เริ่มงอกให้เห็นกันแล้ว โอ้ฝั่งนี้โดนไก่กินไปเยอะเลยครับนี่ นี่ครับงอกแล้วครับก็เริ่มงอกเยอะพอสมควรแล้วครับ นี่ครับเริ่มงอกแล้วครับนี่ เริ่มงอกให้เห็นกันแล้วครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ